ผมมีความรู้สึกว่าข้อดีของคุณอย่างหนึ่งนะที่ผมอยากทำตามคุณคิดบวกยังไง เวลาเจอปัญหาแย่เข้ามาคุณคิด
ครับ เขาเรียกว่าเราคิดลบมันไม่เกิดประโยชน์อะไร งั้นอย่าไปหวงความทุกข์ความผิดหวังปล่อยมันไปเลยกับการถ้าสิ่งที่ดีๆแล้วก็ตักตวงไว้อยู่กับตัวเอง
คุณน่าจะรวมเป็นคอลเลกชันเลยนะเรื่องดีๆของชีวิต
รวมอยู่แล้วครับชีวิตผมก็บอกว่าผมเกิดมาเหมือนถ้วยเปล่า
ครับ
สิ่งที่ผมเขียนหนังสือมาขายคำตันเนี่ยเป็นคำพ่อคำตัน
หนังสืออะไรนะฮะ คำตันทุกอย่างต้อง
ที่ยังไม่ได้เป็นคำ ไม่
มีคำว่าตันหมด
ที่ยังไม่ได้เป็นคำของผมนะครับเป็นคำของพ่อคำแม่คำครูบาอาจารย์อ่านจากหนังสือนะคำสอนต่างๆโดยเฉพาะ คำของประสบการณ์ในชีวิตที่เราประสบมาด้วยตนเอง
ครับ
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเรียนรู้เพิ่มเติมขึ้นทุกวัน
ตอนที่น้ำท่วม ใช่ไหมเจ้าเนะที่
น้ำท่วมจำได้ปี 54
โรงงาน คุณตันร้องไห้
โอ้ย
คือ คนเขาอดพูดไม่ได้ว่ามันก็คือการเล่นละคร
เฮ้ยผมไม่ได้เป็นนักแสดงนะไม่ได้เป็นเหมือนวูดดี้นะ
ผมไม่ได้นักแสดงผมพิธีกรคุณตัน
ผมเป็น พิธีกรก็ยังดีมันก็พวกเดียวกับพวกนักแสดงแหละครับ
เข้าหมายถึงว่ามันก็ยังมีโรงงานอื่นที่ไม่ได้พูดถึงที่ก็ยังไม่ได้จมน้ำ
ไม่ผมมีโรงงานเดียวโรงงานเดียวเป็นไปได้ไหมวูดดี้ผมใช้เวลาทุ่มเงินเป็นพันล้านทุ่มเวลาเต็มไปหมดเลย
ครับ
แล้วพอสร้างเสร็จปุ๊บยังไม่ทันจะเปิดเลยนะน้ำเข้าไปแล้วผมไปเห็นน้ำท่วมโรงงานผมหัวแล้ว <laughs> โรงงานน้ำท่วมแล้วดีใจเหรอ มันต้องมีอยู่ความรู้สึกณตอนนั้นแวบขึ้นมาจริงๆผมไม่ได้ร้องไห้เพราะเงินนะครับ ผมร้องไห้เพราะความรู้สึกที่แบบเสียดายความทุ่มเทของทุกๆคนผู้รับเหมาพนักงานผมนะความทุ่มเทความตั้งใจที่เราจะทำให้เป็นโรงงานที่ดีที่สุด
ครับ
มันกระพริบตาแป๊บมันไม่เหลือเลย
คือผมเชิญมาเพราะผมอยากจะ ถามเรื่องนี้มากด้วยความที่ว่าไปไหนก็มีคนพูดถึงเยอะ เรื่องแจกทองทุกวันของคุณ คือมันเหมือนกับเป็นการเซต ซึ่งผมก็ได้มีโอกาสติดตามแล้วก็ได้ดู แล้วมันก็เอ๊ะเตรียมอ่ะคุณตันแล้วก็มันมีบางคลิปซึ่งไปถึงปุ๊บก็มีผู้ชาย เหมือนกับเขาบอกว่าอ๋อเขาทำฝาหายซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นการเซตถ่ายทำเรื่องนี้มันเป็นยังไง
ผมจะบอก วูดดี้สองส่วน
ครับ
ส่วนที่หนึ่ง นะครับเป็นไปไม่ได้ตามกฎหมายเราต้องแจก แล้วมีสักขีพยานทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยมีทั้งตำรวจแล้วมีสักขีพยานมีถ่ายวิดีโอไว้ทุกวันที่ แจกรางวัลเก็บเอาไว้นะครับเป็นหลักฐานมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับบางวันตำรวจเป็นคนจับด้วยซ้ำไป นะครับจับเสร็จปุ๊บเขาจะเช็คตรวจสอบละเอียดแล้วก็โทรไป
คุณโทรเลยเดี๋ยวนั้น
แต่ยังไงก็ตามเจ้าหน้าที่จะไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
สรุปก็คือว่าคุณก็บอกเขาว่าอาจจะมีการตรวจเช็คอีกทีหนึ่งว่าง่ายคือคุณก็จะไปหาเขาแหละ
เขาก็จะไป
ก็นี่ไงคือคนดูคลิปแล้วเขาก็พูดว่าโถ่มันก็เซ็ตนี่นะก็รู้ว่าไอ้นี่คนคนนี้ยืนอยู่หน้าโรงงานนี้คุณตันลงมาจากรถตู้สวัสดีครับฮัลโหลทุกอย่างมันเซ็ตเป๊ะไฟเฟยจัดฉากป้ายเป้ยมัน
ก็ กับพนักงานนัดกับเขาไว้ไอ้การที่เราจะไปแจกรางวัลเขาไม่นัดเราจะไปเจอเขาที่ไหนแล้วครับ
แปลว่าเขาก็รู้ว่าคุณจะไป
อ๋อเขาไม่รู้ว่าผมจะไปเขารู้ว่าพนักงานผมจะไป
ตรวจเช็ค
ตรวจเช็คแต่ผมก็จะไป
ผมขอพูดถึงกรณีคลิปที่ดังมากคือเหมือนผู้ชายคนหนึ่งคุณไปหาเขา
ฝาหาย
ตาหายอันนั้นเมคว่ะ
ใช่ โอ้ยจะไปไม่ได้ยังไงครับ
เขาเหมือนแสดงเหมือนทำเป็นตกใจผมดูแล้วผมมีความรู้สึกเหมือนว่าคุณแค่ต้องการจะสร้างคลิปนั้นมาเพื่อแค่ PR ให้คนเห็นว่าถ้าฝาหายคุณจะไม่ได้ของรางวัลนะ
อย่างที่บอกว่าสมัยนี้ทำธุรกิจเนี่ยต้องโปร่งใส
ครับ
ต้องให้ความยุติธรรม
ครับ
ถ้าเกิดเราทำแบบนี้เท่ากับเราฆ่าตัวตาย
งั้นผมถามต่อว่าถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริงแล้วเนี่ย คนคนนั้นเนี่ยคุณคิดว่าเขาทำฝาหายจริงหรือว่าเขา ป้อนรหัสตัวเลขใส่มือถือแล้วก็ ส่งไปหาคุณว่ายังไง
อ๋อจริงๆวูดดี้คือพูดตรงๆนะถึงแม้ผมจะเชื่ออย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามนะผมจะไม่ฟันธงเพราะว่าเกิดผมเชื่อแล้วพูดไปไม่ใช่สิ่งที่เขาทำ
ครับ
ก็ทำลายจิตใจของเขาเราต้องเข้าใจว่าแต่เขาก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วผมแนะนำเลยคุณอย่าซีซัวเห็นรายการนี้เป็นหลักเขาโดนด่าถ้าส่วนใหญ่ถ้าเราดูใน YouTube เนี่ยเขาจะโดนด่า
ครับกรณีที่สองเนี่ยมันมีคุณครูที่บุรีรัมย์ที่ผมดูนะฮะ
ครับ
คือบังเอิญโชคดีได้เงินล้านแล้วแฟนก็ ดันมาอยู่ที่โรงงานของคุณโดยบังเอิญวันก่อนหน้านั้น
ครับครับ
บังเอิญมาก
ครับ
แถมยังจะขอแฟนแต่งงาน
รายนี้จริงๆแล้วผมชื่นใจแล้วก็มีความสุขที่สุดเลยคือเขามีโครงการจะแต่งงานอยู่แล้วเขาคบครูคนนี้7 ปีอยู่แล้ว
ครับ
เพียงแต่เขายังไม่พร้อมสักทีพอผมไปปุ๊บเขาบอกเนี่ยเขาได้ทอง1 ล้านบาทนะมันเป็นโอกาสของเขาเลยที่เขาอยากจะแต่งงานอยู่แล้ว
แต่มันดูเหมือนเตี้ยมคุณตามันเดี๋ยวนั้นเลยอ่ะ
เขาอยากแต่งงานอยู่แล้ว
วันนั้นเลยหรือวันต่อไป
วันนั้นเลยก็คือการแต่งไม่ได้แต่งงานนะครับเขาไปขอมั่น
ขอมั่น
ก็คือเขาไปร้านทองซื้อแหวน10,000 กว่าบาทแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยขอให้ผมเป็นสักขีพยาน
แล้วคุณก็เลยตามไปด้วย
เอาผมก็ตามไปสิครับยินดีมากเลยคือส่วนแฟนเข้าไปที่โรงงานก่อนวันหนึ่ง
ครับ
ซึ่งมันปกตินะโรงงานผมตอนนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวตันแลนด์มีคนไปตั้งแต่เปิดโรงงานมาถึงวันนี้ยังไม่ครบปีหนึ่งนะ
ครับ
มีคนไปเกือบแสนคนแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นโรงเรียนครูพานโรงเรียนไป
ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นแฟนคลับของผมถ้าเกือบ 80% แต่ไม่เห็นมีอะไรนี่ครับใครก็ไปได้
ครับ
นะหรือว่ารู้จักวูดดี้แล้วเราห้ามได้รางวัล
ครับ
คนที่รู้จักผมแล้วห้ามรับรางวัลนี้ก็ทั้งประเทศไทยก็ไม่ต้องรับกันนะครับเพราะผมมีแฟนคลับ2 ล้านคน
ผมต้องบอกคุณตันว่าผมเชิญคุณมาว่าผม อยากให้คุณมาตอบคำถามที่ผมสงสัยผม ไม่อยากให้คุณใช้พื้นที่นี้ในการ PR
ครับ
โครงการของคุณนะครับคือรู้สึกอึดอัดใจไหมครับบางทีบางคนเขาบอกคุณเป็นคนที่ชอบสร้างภาพตลอด
เข้าใจ ชอบสร้างภาพ การสร้างภาพที่ดีผมว่าสังคมต้องการภาพที่ดีๆ
ครับ
นะครับมีการทำธุรกิจเนี่ยเราอย่าไปรังเกียจเลยเพราะว่านั่นคือการสร้างภาพการทำธุรกิจการทำประโยชน์เนี่ยก็เหมือนปิดทองหน้าพระหลังพระ
ตอนนี้ผมกำลังนั่งคุยกับคุณตันอิชิตันครับ ถึงประเด็นหลายประเด็นที่พี่น้องชาวไทยหลายคนสงสัย ว่าเขาทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไร แต่มันยังไม่จบครับยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่ผมมั่นใจว่าถ้าไม่ใช่ผม ก็คงไม่มีใครกล้าที่จะท้าให้เขาทำแบบนี้เด็ดขาดผมขอให้คุณตัน สาบานต่อหน้าพระพุทธรูปนี้หน่อยละกันนะครับว่า คุณไม่ได้เตรียม
ครับ
ผมตันอิชิตัน
ครับ
พูดตามสิครับ
ผมตันอิชิตัน
สาบานว่า
สาบานว่า
กับแคมเปญนี้
กับแคมเปญนี้
ผมไม่ได้มีการเตรียม
ผมไม่ได้มีการเตรียม
ใดๆทั้งสิ้น
ใดๆทั้งสิ้น
ยกพนมมือ
อ๋อ
โอเค
วูดดี้ผมถามบอกนะฮะสาบานแก้ปัญหาได้จริงเหรอครับ
ครับ
กฎหมายนะเขียนไว้ว่าทำผิดนะลงโทษประหารชีวิต
ครับ
เขายังทำเลยแม้คำสาบาน
ครับ
ก็ดีกว่าไม่ได้สาบานแต่ทั้งหมดอยู่ที่ใจเราเรารู้แล้วอยู่ที่เราทำ
ครับ ครับ
สำคัญกว่า
ครับแต่ผมแค่ต้องการนี่แหละครับเพื่อคนดูหลายๆคนที่เขาอาจจะไม่เชื่อคุณแต่เขาเชื่อสิ่งนี้
โอ้ย เราต้องให้เกียรติและรักษาสิทธิ์ของลูกค้าทุกๆคนครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณตัน
ขอบคุณมากครับ
ที่แวะมาพูดคุยกับเรา เอาละครับแขกรับเชิญของผมในคืนนี้ตอบได้เคลียร์คัดชัดเจนทุกคำถามจริงๆครับ ตอนนี้ผมกล้าพูดได้เต็มปากแล้วละครับว่าคุณตัน ไม่มีตัน จริงๆราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทย